สวัสดีค่ะอยู่กับช่องแม่ป๊อบน้องอรินนะคะ พาน้องอรินมา มาลงช้างแล้วลงสิบทิศนะคะ
ป๊อบ
มีเบญญากับสิบทิศอยู่ด้วย
เฮ้ย
ลูกลูกแม่ป๊อบนะคะสิบทิศ
เฮ้ยเฮ้ยโคมโคมด้วยนะเฮ้ย เลย
ยังเลย
ว่าเดี๋ยวเขามัดก็เป็นหยังเดี๋ยวเขามัดไว้จ้ะ
เอาไว้นั่นแหละครับ
มันบ่หอดเด้อ
โอ้ดอกมามามา มาก็ได้ดอก มามามา มา มา มา
มาเถอะ
อะไรนี่
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
ว่าอะไรนี่ อะไรนี่ แต่ว่าลงยาว
นะผมนะนะ
เออนี่อ่ะ บ้าน
ไปยัง
เออ ต่อมารถยักษ์กับเขาหน้าเอาลงเอ็กซ์ใส่ มันพูดทิ้งมันกิน อันนี้เอาไปห่อเลยเลยดึงดึง โอ้โตอยู่เลย เรากินไม่ห่อเลยแต่ว่า แต่รถรับนิ้ว
กินใหม่ได้มั้ย
เออมันกินไม่ดี
โอ้
เร็ว
ดูทำ
งางางาไฟงาไฟนี่
สวย
วิ่งหาแต่คน
เออวิ่งหาแต่คนไม่สนใจเลยนะคะเนี่ย
เดี๋ยว เห็นเห็นช้างเห็นช้างใหญ่
มาแล้วเป็นยาเห็นน้องแล้วเป็นยา
เบญญา เฮ้ยเฮ้ย
ยาเห็นน้องแล้วโอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นใหญ่เลย
นี่แหละคือมาจากด้านนี้
เป็นยาหอมน้องนะลูก
เฮ้ยมีเสียงเลยตัว
มีเสียงแล้ว เฮ้ยเขาเจอกัน
รักกันรักกันนะคะ คิดเห็นน้องไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแหละเกี่ยงกันได้ไหม
เป็นยากลับมารอบนี้นี่ต่างเก่าเฮงสูงขึ้นเฮง
เออดึงวอนะ
ได้เป็นยาเฮ็ดได้ครับนี่
เลื่อนนานมากฟังแบบ
ดูทำดูทำดูทำ หลอกเขาด้วยหลอกเขาด้วยเออเจอหลบดุงแล้วขัดดอได้ด้วย
แม่ครับ
เล่นแล้วเล่นแล้ว
โอ้แต่ว่ามันติดเดียว
เชือกหนึ่งเลยนะ
ไอ้พ่อ
อืมดู
ส่งเฉียงด้วยส่งเฉียงด้วย
เดือนมาเดือนเนี่ยดูดู
ดูล่อดูล่อ
แม่เขานะคะ
เป็นยา
โอ้ ไอ้เกินไหม
อืม สนั่นอีกแล้ว
อาทิตย์ทิดดิ้งไปไม่อะไรได้ขี่ฟิง
โอเค สิบทิศรู้ว่าเป็นแม่แล้วนะคะ สิบทิศรู้ว่าแม่ป๊อปแล้วนะคะ รู้ว่าเป็นแม่แล้วนะคะ <laughs> รู้ว่าแม่ป๊อปเป็นแม่ตัวเองแล้วร้อง <laughs>
เดี๋ยวพี่กันเรื่อยๆกี่เดี๋ยวอยู่เธอแล้วอยู่เธอแล้ว
ร้องใหญ่เลย <laughs> ไม่เอากินนะ โอ้สนั่นเลยค่ะ สนั่นเลยนะ สนั่นเลยนะคะสิบทิศ อืมเขารู้เขารู้เขารู้ว่าเป็นลูกเขาแล้วนะคะ สิบทิศก็รู้ว่าเป็นแม่แล้วก็ร้อง
มาไปมูมาเลย มูยาลบตาม ดูหรอก มาเลยนี่
เขากินอันนิ่งเลย
นิ่งเลยนิ่งเลย
โอ้ดูน้องเขาก็ซ่า ขี้ก็ วิ่งหนีแม่ อืมขี้แตกแล้ว
อลินคึกคัก
<laughs> ลิน วันนี้อลินคึกคักมากนะคะ เจอทั้งพี่ เจอทั้งเบญญา แม่หรือว่าเป็นแม่แล้ว สนั่นเลยค่ะ
ก็ยามันคือดอก มันขึ้นยาดอก
ลูกก็ดื้อลูกก็ดื้อ
มามาจากตามหมดเลยตรงนี้ ตามบอลเทียมตรงไหน
จำสิบทิศได้ไหมจำได้ค่ะ
คุณบอลเทียมตรงไหน รัดรัดมี เอาเลย
มันคงจะเป็น
ใส่ตัวนี่
องค์ที่
รัดมีไว้
จำลูกจำหลานตัวเองได้หมดทุกเชือกเลย
โอ้ย ใส่เพื่อน มันเก่งเอาไอ้ตามมามาใส่เอา ไล่ลัดหน้าลัดมา ไล่มาตึงเอาเอาใส่ตัวอยู่มา โอ้ยแล้ว อีนอนเนี่ยก็เลือกเกินไหม เอามาปล่อยน้ำกันหมดเลยนะปล่อยมา กูไม่ได้มา ปล่อยมาใส่เลยมันมันมันห้องอุ้มเรียกเลยเหรอ
ท่านท่านแอร์สิบทิศแจกันนะคะมาบอกเสร็จ
ปล่อยมา
น่ะ
มาแล้ว
เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดทางนี้ดอก
นี่เถอะ
แต่ว่านี่แหละสิเป็นยาแต่ว่าบ่เฮ็ดลูกมันดอก
โอ้ โอ้โอ้จะเจอแม่
เอามาแต่ว่าอีเดือนนี้หกเดือนต้องไปไม่ได้เราไล่เขา
อลินคึกคักเลยนะคะอลิน
มาพี่คนนี้บอกคนเจ้าเลย
สิบทิศไม่อยู่เป็นเนื้อเป็นไม่อยู่เนื้อ
กับเนื้อกับตัว
ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยนะตอนนี้ชีวิตจิตใจอยู่ทางไหนนะไม่รู้อยู่กับแม่แล้วนะคะ
ตั้งถุงปุ๋ยเราใส่หมดครับ ถุงปุ๋ยขาวไหม ใส่ของ อะไรเยอะถุงปุ๋ย
สิบทิศก็ อยู่ไม่นิ่งแล้วนะคะอยู่ไม่นิ่งแล้ว
เอ๊ะเก็บปลานะมา เอ๊ะเก็บปลานะ บุษปลานะบุษปลานะ มันมากเลย
ถ้าไปอยากพวกมาให้อันนี้ก็ฟังตู้ค่ะ
ต้นเลยเว้นยองแล้ว
ว่ามันมันมันมีของสิ
สี่เดือนห้าเดือน
ยกของยังยัง
กินก็อยากกินร้องก็อยากร้อง <laughs> ร้องอิ่มแล้วค่ะร้องอิ่มแล้วก็ ยืนเล่นต่อ
พอให้ปลาให้แพ้เก็บปลากันเนาะ
สิบทิศยังไม่หยุดยังไม่หยุด
โอ้ย อันเคยเพิ่มเจียงเลยเนี่ย เคยเพิ่มเลย
ไลน์นี้แหละค่ะเดี๋ยวฝากต่อ ได้ได้ค่ะ
เจ้าจ้าแล้วสมุ
ไม่กินหญ้าแล้ว ไม่กินหญ้าแล้ว
ได้บ่กินยาดอกเฮ็ดได้สิกิน
<laughs>
วันนี้นะ หยอกกันห้องมืดมือ
เจ้า
จุดแล้วจนอิ่มพุ่นแล้ว
ที่แตกแล้วไอ้ที่มึงเนาะไปโลกัน
น้องคุณผู้ชมคนคุณผู้ชม
สร้างไม่เนื้อ
ไปหวะยังเพิ่น
สร้างไม่เนื้อไอ้นี่
เออมันยังพุ่น
เราจะไปฝั่งนู้น
ตำกันแห้งแท้ แห้งเติบเลยนะบางนึงน่ะ
โอ้ยไม่นำกันด้วยนะมันเป็นนะ เห็นงัวเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงเป็นฟูมาเลย งัวเขาเลี้ยงเป็นฟูมาแต่ปล่อยนำทางไป
ทำมือ
เนาะ ปล่อยนำทางไป มันไป
พรทิพย์ก็อยู่นี่นะคะ พรทิพย์ มัดนี่ <laughs> กรงนี้เป็นของสิบทิศเบญญานะคะ
โอ้
เดี๋ยวนี้นะ ไอ้โลที่สมมติเอาไปเลยเนี่ย นี่จะกัน
ตะเววะ
เยอะจ้ะเยอะผมเจอเยอะขนาดนั้น
แม่เปิด
เยอะนะคุยกัน
<laughs>
นี่ ข้างเช่าข้างเช่านี่
ตอนไปสั่งเลย
คันว่าลุกมาแล้ว
ข้าสร้างแม่จำนวนเสียเลยข้าอยู่กับแม่ ไอ้โลเลยลอยเลย ไอ้โล ไอ้โลใส่ได้
ที่เราก็เสียงดีไม่ใช่เล่นเลยนะคะ
โอ้
ไอ้โลใส่ความจริง
สายพันธุ์แม่บ้างอะ
เออหาข้างเช่าแล้วคันว่า
ตระกูลแม่ป๊อปก็เงี้ย <laughs> ตระกูลแม่ป๊อปก็แบบนี้นะคะ
ออกมาเลยห้องจนจนมานี่แล้ว
มาอีกแล้วน้องลินมาอีกแล้ว
เห็นคนปีนเขาจะปีนตาม
สวัสดีค่ะ สวัสดีหน่อยสิคะ
พี่อาจจะติดเดี๋ยวพี่พี่ไอ้
<laughs> เห็นพี่เห็นพี่
โอ้
เอ
พี่สิพี่
อ
ใหญ่แล้ว โอ้ยค่ะแม่
โอ้ ย
เออนี่ก่อนนะปล่อย
ห่วงลูกนะคะ
ค่ะ
ลูกก็ดื้อ
มากขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เตะด้วย ดูเตะแม่ด้วย เตะค่ะ เตะแม่ด้วย
เออ อันนั้นไปดามตรงไหน ไปดามตรงไหน
ไอ้นะที่ที่นาทีนี้ เออเข้าใจเลย
อืม
โอ้โอ้
คุณแม่หลายแล้วนะคะ
โอ้ โอ้
เริ่มมีอาการคึก
ลิ้นออกแล้ว
มานี่มานี่เรียกเรียกอลินเลยนะคะอลินไม่น้อยหน้าพี่สิบทิศเลยไม่มีใครน้อยหน้าใครเลยนะคะ โอ้ย คึกคักเลยเออคุณแม่
ป๊อป โอ้ ไม่หยุดไม่หยุด ทั้งวันแล้ววันนี้ ทั้งวัน
คึกคักเลยค่ะ แม่ลูกมาเจอกันนะคะนานๆเจอกันทีนะคะพี่พายสิบทิศของเรานะคะ งานใหญ่มากเลยนะคะสิบทิศ
อะไรก็เชมไปจะมาเป็นพ่อ
อืม สำหรับพ่อกับตัวจริงนะคะ อาลินหนูทำอะไรนะลูก จ้า
อิ่มยังอิ่มยัง ร้องอิ่มยัง
ตามงูอยู่นั่นนะ
พักเหนื่อยก่อนพักก่อนเดี๋ยวไปร้องต่อนะ พักก่อนยังเหนื่อยอยู่
ที่คุณแม่ สิบทิศไม่หยุดเลยนะ คึกคึกอย่างเดียวเลยนะ โอ้ ได้ยินเสียง พ่อน้องอลินชื่ออะไรนะ โอ้ยดูเสียงสิบทิศสิพ่อน้องอลินชื่ออะไร
พ่อน้องอลินพายเคนค่ะ
พลายเคนค่ะพ่อน้องอลินชื่อพลายเคนนะคะ พลายเคน
สายพันธุ์นี้ก็แบบนี้แหละ สายพันธุ์แม่ป๊อปก็จะตื่นตื่นแบบนี้นะคะ
คึกคักคึกคัก
ใช่ <laughs> สนั่นเลย ครอบครัวเดียวกันหมดนะคะ
ขนาดเขตคุณวันมาให้นะ
<laughs>
อันนั้นเรากูเซ็ตมานะ
สิบเอ็ด
คือน้อง
อีมันยาที่ปกลำ
ฮะ
อีมันยา
ไอ้ก็รอนะ
ไอ้พวกกันวะ
อะไรประกันเหรอ
มาเป็นแม่เนาะ <laughs> เป็นยาผู้ไม่สนโลก ไม่ใช่แม่หนูหนูไม่ร้อง <laughs> ไม่ใช่แม่หนู หนูไม่ได้อยากเจอ แม่แม่พลอยอยู่อยู่ทุ่งนะคะอยู่สามตัว ที่เราไปหาเมื่อวาน
ไปด้านนู้นแล้ว ทางนี้จะมืดนะคะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
มืด ทางนั้นก็แดดทางนี้ก็มืด เหนื่อยแล้วค่ะเหนื่อยแล้ว
ข้ามไปด้านนู้นนะคะเดี๋ยวเราจะข้ามไปตรงนู้นเลย
อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแม่ป๊อปน้องอลินด้วยนะคะ บ๊ายบายอลิน